สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับผม วันนี้สะออนอุดรทีวี มาค่ำๆหน่อยนะครับผมค่ำๆหน่อย พายุลงครับพายุเข้า โซนอำเภอเพนโดนกันทั้งหมดเลยนะครับผม โชคดีที่ เออ แถวบ้านไม่ไม่รุนแรงนักนะครับแต่ก็แรงครับถือว่าแรง ไม่มีกิ่งมงกิ่งไม้หักนะครับ ไม่มีการ ถอนรากถอนโคนต้นไม้ใหญ่นะก็โชคดีไปนะครับบารมีหลวงปู่ปัดเป่าไปทางอื่น ครับก็ พบกันในช่วงค่ำๆนะครับพักผ่อนกันวันอาทิตย์นะครับพรุ่งนี้ก็ทำงานกันต่อลุยกันต่อ ครับผม วันนี้ดูอะไรดีครับวันนี้ วันนี้มีโอกาสนะครับไป ดู เอ่อตำรับตำราดู ส่องดูมงคลในห้วงเวลา ที่ผ่านมานะครับย้อนไปตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่ ห้าร้อยห้าสิบ ลึกลงไปนะ ที่มงคลต่างๆของหลวงปู่ทิมมันเริ่มออกมาให้เห็นแล้วก็มีประเด็นกันต่างๆนะครับตอนนี้พิมพ์มันมากอยู่พอสมควร คราวนี้ ทำอย่างไรดีก็อยู่ที่เราท่านแหละ เนาะ ก็จะต้องดูต้องศึกษากันนะใช้คำนี้ตลอดนะครับดูศึกษากันไปอีกนะครับ คงจะต้องใช้เวลาแอดมินดูว่าน่าจะใช้เวลาอีก นะให้ขยายเต็มที่นะให้ขยายเต็มที่ห้าปีครับ ห้าปีจบแล้วนะ <laughs> จบในเรื่องอะไรครับจบในเรื่องของอิ่มอะจุดอิ่มตัว อิ่มตัวคือตรงไหนอิ่มตัวอิ่มตัวคือเซตตัวเป็นองค์ความรู้เป็น ตกตะกอน ในเรื่องของพิมพ์ ในเรื่องของวาระการสร้างแต่ละปีแต่ละปี ในเรื่องของเนื้อหามวลสาร ในเรื่องของ ทุกอย่างทุกอย่างคิดว่านะ มันก็จะรวมกันทั้ง รวมกันทั้ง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 ที่เป็นพระผงด้วย ทั้งที่เป็นเหรียญเป็นมงคลเป็น ทุกอย่างครับ อืม เดี๋ยวนี้วิวัฒนาการในเรื่องเทคโนโลยีมัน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 เยอะไงครับมันมาแรงครับมันมาเร็วเพราะฉะนั้นโอกาสที่ตอนนี้ นะครับก็กำลังพลั่งพลูออกมา ทีนี้เราก็มาดูกันละครับมาศึกษากันละครับ มันก็จะแยกออกเป็นยุคก่อนโน้นโบราณเลยเนาะ แล้วก็มายุคกลางๆแล้วก็ยุค หนึ่งห้าแล้วก็ท้ายหนึ่งห้าไปถึงหนึ่งหกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็มีหลากหลายแง่มุมเราเคารพในความ ในความคิดความเห็นความอ่านในการศึกษานะครับชอบแบบไหนก็ว่ากันไปนะครับ ก็อันนี้ทิ้งเวลาแอดมินนะโดยโดยความส่วนตัวนะครับทิ้งเวลาให้อีกสักห้าปี นะครับ พูดง่ายๆก็คือว่าห้าปีเนี่ยพอแล้วไหม จะมีบล็อกไหนอะไรมาอีกหรือเปล่านะครับตอนนี้มันมันแน่นแล้วนะมันแน่นแอดมินดูแล้วมันแน่นละ มัน คำว่าธรรมชาติมันเริ่มเกินเกินธรรมชาติไปในความรู้สึกเฉยๆนะครับนะ ไม่มีดราม่านะครับนะไม่มีดราม่า เพื่อนๆที่เข้ามาก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมชมเพื่อความบันเทิงนะครับมีความเห็นประการใดก็ยินดีทั้งหมดนะครับเรามา ศึกษาครับไม่ได้มาอะไรยังไงนะ อย่างวันนี้นะครับวันนี้นะครับ มันก็มีพิมพ์ พิมพ์นี้นี่รวบรวมกันมาเป็นพิมพ์สองหน้าครับมันมีพิมพ์หน้าเดียวนั่นแหละ พิมพ์สองหน้าก็เลยเอามาให้ดูเดี๋ยวจะเทียบกันดูไปด้วยนะครับ เป็นอักขระเลขยันต์ตัวหนาๆ แบบนี้นะครับ นี่ครับอักขระเลขยันต์ตัวหนาๆแบบนี้นะครับเป็นตัวที่มันมี ฟอนต์ฟอนต์เป็น มีหัวครับหัวขอดหัวกลมๆครับ ตัววัดละหารไร่นี่นะ นี่ครับ สระไอหยักๆไปวันนี้ครับขึ้นไป ระยองตัวใหญ่มากครับทุกคนใหญ่มาก แล้วชุดนี้ทั้งชุดเนี่ยเป็นลักษณะปั๊มปั๊มซ้ำนะครับ เป็นลักษณะปั๊มซ้ำ ไม่ใช่สองหน้านะครับเป็นลักษณะปั๊มซ้ำ อักขระเลขยันต์หนามากครับหนามากหนาปึ๊กเลยนะครับนะหนาหนามากครับ แล้วก็ตัวมันมงคลเนี่ยค่อนข้างจะหนาครับองค์ค่อนข้างจะหนาครับ นะเป็นบล็อกโลหะแน่นอนครับ ไม่ใช่บล็อกไม้ไม่ใช่หินมีดโกนครับเป็นบล็อกโลหะแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นบล็อกโลหะเราก็ มันก็ตีเป็นอื่นไม่ได้อะเนาะ เราตีมันก็ต้องตีมาหนึ่งห้าไปหาหนึ่งหกนี้นะครับ แปลว่าให้บูชานะให้บูชาเราต้องย้อนไปอีกสองปีนะ นะเท่าที่แอดมินดูนะครับแล้วออกอักขระเลขยันต์มันก็มีการปรับเปลี่ยนมาอยู่ฟอนต์มาพอสมควรแล้วก็มาถึงฟอนต์นี้ งดงามมากทุกคนแล้วก็ ดูมวลสารเนี่ยมันก็จะเป็นมีทั้งข้าวเหนียว ต่อยุคกันนะครับ อืมต่อยุคกัน แล้วก็มาเป็น ข้าวเหนียวเหมือนกันนี่แหละอันนี้ก็เป็นข้าวเหนียวนะครับแต่ก็จะเป็นอีกอีกชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่ง ที่เขาไม่มีว่านนะครับ ที่เขาไม่มีว่านอะไรที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแช่ว่านนะอืมเขาจะเป็นเนื้อสำเร็จเลยนะ คล้ายๆกับว่าผสมมวลสารเรียบร้อยขึ้นเป็นเนื้อเดียว แล้วสีต่างๆอะไรต่างๆแล้ว ก็ขึ้นพิมพ์เลยนะครับ แต่ว่ามันก็จะเห็นพัฒนาการการเปลี่ยนแปลงอยู่หน่อยๆอยู่นะครับอืมส่วนใหญ่เขาจะออกเป็นทีออกเป็นโทน โทนเขียว อ่อนๆหรือโทนจางๆออกไปนะครับทางขาวก็ไม่ขาวน้ำตาลก็ไม่น้ำตาลบางทีก็ขับ ขับเขียวมาอย่างเช่นตรงเนี้ยนะก็ขับเขียวออกมานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาส่องกันนะครับมาส่องกันนะหรือบางทีก็จะเป็นออกไปทางดำๆ จะเกิดจากบล็อกก็ดีเกิดจากการแช่ก็ดีนะครับ นี่ครับเนื้อในมันก็ทำให้เราได้เห็นอยู่ ครับ แข็งแกร่งมากนะครับแข็งแกร่งมากอยู่ได้หลายร้อยปีเท่าที่ดูนะ น่า เอาละเดี๋ยวมาดูกันไปนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ๆใช้เวลาอยู่ประมาณหนึ่งนะ อันนี้เนื้อในออกจะไปเหลืองๆ ถามว่ามีเนื้อดินไหม มันจะเป็น มันจะมีอยู่เนื้อดินก็มีอยู่แต่มันไม่ใช่ดินทั้งหมดนะครับ นี่ครับระยองแบบนี้นะครับมันไม่ใช่ดินทั้งหมดนี่ตัววัดใหญ่ๆนี่ครับวัดตัวลอลอลอลิงเต็มเนี่ย อักขระพวกนี้นะครับ นี่ด้านหน้าครับด้านหน้าปั๊มสองปั๊มซ้ำนะครับ ชัดมากครับชัดมากเลขยันต์ชัดมาก วาระพวกนี้จะชัดมากนะครับ ชัดใหญ่ๆหนาๆนะครับแต่ไม่ค่อยคมแบบว่าสวยๆแบบ เหมือนหนึ่งห้าที่ เส้นคมๆนะอันนี้มันเส้นใหญ่ๆหนาๆนะครับ เนี่ยวรรณะต่างกันนะวรรณะต่างกัน ออกเทาๆโทนเทาๆก็มีโทนขาวๆเหลืองๆก็มีโทน น้ำตาลไปหาดำก็มีนะครับ สำหรับพิมพ์นี้นะครับ ใครที่ยังไม่มีก็น่าจะเก็บไว้บ้างนะฮะถ้าไปเจอเพราะว่าเท่าที่ดูแล้วนะ ของดีแน่นอนนะครับของดีแน่นอนนะครับทุกคน อันนี้เป็นคราบเบ้าคราบอ่าไม่ใช่เบ้าคราบบล็อกหรือเปล่าหรอเนี่ยนะครับผม ตอนแรกผมว่าเป็นคราบแป้งนะมันจะมี การทาบล็อกเนี่ย มันก็จะมีแป้งด้วย นะเป็นแป้งด้วยเป็นน้ำมันด้วยนะครับ ในการทาบล็อก น่าสนใจนะครับ เนี่ยมวลสารครับ ถามว่ามีดินไหมมีแน่ๆครับ ดิน ดินมันก็ต้องเป็นดินเจ็ดท่าเจ็ดโป่งดินมัน ดินบางสามพยานั่นแหละนะครับ เป็นดินกลุ่มนั้นนะ บวกกับผงพายหน่อย เพราะบางองค์นี่ขึ้นฟูเลยนะครับ ผงพาย อ้าว อันนี้มันเลขอะไรเนี่ยดูเอาเด้อนี่เด้อ เลขอะไรนะทุกคนดูเอาดูเอา สามห้า สามห้า <laughs> ใกล้ถึงวันละเลขสามห้า สองห้า สามห้า สามห้า หรือสามเก้า ดูเอา แคปเจอ <laughs> สองเก้า สามเก้า สามห้า เอา ครับ มา ดูต่อ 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 นี่ครับ อันนี้ อันนี้องค์นี้ก็ผ่านการสัมผัส จับการเก็บเขาจะเก็บไว้อีกแบบหนึ่งมา มันก็จะโดนเบียดโดนเสียดด้านหน้า ลบๆหลุดๆไปบ้างนะครับ นี่ครับ แต่ด้วยความแข็งแกร่งของเขาเขาคงขึ้นอยู่เห็นยันเห็นอะไรชัดเจนอยู่นะครับ รอใหญ่ๆครับ รอลิงวัดละหารไร่วัดใหญ่ๆมีอักขระเป็น เป็นหัวครับ เป็นหัวขอดๆนะครับ หัวขอดๆวัดละหารไร่ตัวใหญ่ๆ ใหญ่ทุกตัว อันนี้จะบางออกมาหน่อย ความบางความอะไรก็ต่างกันอยู่นะครับ มันก็บอกได้นะครับ ความบางความหนาเนี่ย มันบอกได้ถึงว่ามันไม่ใช่ของ โรงงานที่ทำมาเป็นธุรกิจ นะเนี่ยมันต่างกันนะครับ ต่างกันอยู่ แต่ละองค์หนาบางไม่เท่ากัน นี่ครับ อีกวรรณะหนึ่งนะ อ่ะ ต่อไปครับ องค์นี้ครับ เห็นไหมครับ องค์นี้ชัดเนาะ อันนี้สวยนะครับ อ้าว องค์นี้มันไม่ใช่สองหน้านี่ อันนี้หน้าเดียวครับ หน้าเดียว หน้าเดียว มีหน้าล่ะ นี่ครับ วัดทหารไร่ ระยองครับ ตะกรุด เห็นอะไรไหมครับ ตะกรุดเขาก็ไม่เท่ากัน ไม่เท่ากัน สั้นยาวไม่เท่ากัน เพื่อนๆที่มีแล้วก็ยินดีด้วยนะครับ ไปศึกษาไปด้วยกันนะครับ ส่วนใครที่เห็น ประการใดนะครับ อยากจะแสดงความคิดเห็นก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับ มีมีหลาย หลายอันก็ บอกว่าลึกลงไป ถึง หนึ่งสอง นะบางคนก็ว่าลึกลงไปถึงหนึ่งสองนะครับ แต่หนึ่งสองเขาจะมีบล็อกหนึ่งสองมาถึงหนึ่งสี่เนี่ยเขาก็จะมีบล็อก อ่าของเขาอีกชุดหนึ่งนะครับ เพราะตัวอักขระอันเนี้ยมันจะต่างกันอยู่ครับมันจะต่างกันอยู่ มันจะต่างกันอยู่นะครับ ตัวอักขระใหญ่ๆสระไออะไรต่างๆมันจะต่างกันอยู่ครับ แอดมินเท่าที่แอดมินดูนะ ดูสภาพองค์นี้ครับดูสภาพองค์นี้ที่เขาเก็บโอ้ยดูดิ เต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ยดูมันขึ้นไขบางองค์ขึ้นไขก็มีนะครับอยู่ที่การเก็บ อ่ะส่งคุณค่าครับส่งคุณค่า เอามาให้ชมเอามาให้ศึกษาใครที่มีแล้วใครที่นั้นก็ยินดีด้วยนะครับ ยังไม่เห็นที่เขาไปทำอะไรนะ ทำเลียนแบบ อาคารถอดพิมพ์ พระชุดนี้ยังไม่ ยังไม่เคยเห็นนักนะครับไม่เคยเห็นเลยแหละนะไม่เคยเห็นเลย มันก็จะมีแต่ว่ามันไม่ใช่นะครับมันจะคนละบล็อกอยู่ นี่ครับออกเขียวๆดำๆเนาะองค์นี้เนาะ เนื้อข้าวเหนียวสุกครับ แล้วก็จะมีอันนี้เนี่ยองค์เนี้ยเนื้อข้าวเหนียวสุกมากกว่าหลายๆองค์นะ บางองค์ก็จะเป็นเนื้อดินประกอบ ผสมกันไป แต่องค์เนี้ย ส่องดูเนี่ยเป็นข้าวเหนียวสุกมากกว่า มวลสารนะครับ อืม มันก็อยู่ที่แต่ละครกเนาะแต่ละครกแต่ละ ครั้งที่เขาผสมกันเอาได้ตามนี้นะทุกคนนะ อ่ะดูนี่ครับสวยงามครับ ก็สำหรับพิมพ์สองหน้าก็ว่ากันว่ามันใช้เหมาะสำหรับผู้ที่ไปทำธุรกิจในลักษณะของ ห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับอืม หรือลงหุ้นลงแรงร่วมกัน ค้าขายก็ดีลงหุ้นก็ดีทำอะไรที่มัน มีหลายๆคนนะครับ หรือไปทำเกี่ยวกับอะไรที่มันเสี่ยงต่อการหักหลัง กลโกงเขาโกงเราอะไรต่างๆเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องที่เรื่องทาง สารพัดอย่างนะครับนี่ครับ มันเป็นพลังคูณสองครับ นี่ครับพวกหลวงปู่นี้ก็เป็นหัวนะครับหัวกลมนะทุกคนองค์ที่จะชัดเราก็จะเห็นหนาๆเห็นไหม ขอดหัวกลมๆเลยครับนี่เป็นฟอนต์นี้ฟอนต์นี้นะ รวมทั้งอักขระเลขยันด้วย ยันก็กลมๆครับยันก็เป็นฟอนต์แบบกลมๆเหมือนกันทั้งทั้งหมดเลยลอลิงหนาๆลอลิงใหญ่ๆตัวนี้เลย ครับดอเด็กใหญ่ทั้งหมดแหละนี่ครับ ตามนี้เลยนะ นี่ครับดอเด็กใหญ่ๆลอลิงใหญ่ๆตามนี้ครับ ละหารไร่ ละยอง ครับ อันนี้องค์ที่ไม่ใช่สองหน้าครับนี่ครับไม่ใช่ปั๊มซ้ำครับ ปั๊มทีเดียวครับนี่ครับสวยไหมครับ ขอดหัวนะครับเป็นฟอนต์ขอดหัวทั้งยันก็ขอดหัว อันนี้ฝังตะกรุด ดอกเดียว อันนี้อะไรไม่รู้ติดอยู่เนี่ยน่าจะเป็นมวลสาร หนาๆใหญ่ๆ ทุกคนองค์ใหญ่นะองค์ใหญ่กว่าหนึ่งห้าอยู่นะครับเทียบไซส์หนึ่งห้าอยู่นี่มีไหม ใหญ่กว่าหนึ่งห้านะครับนะใหญ่กว่าหนึ่งห้านี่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 หนึ่งห้าก็ใหญ่กว่าอยู่หน่อย นะเป็นไซส์ใหญ่อยู่ นี่ครับมีความสูงนะ นี่หนึ่งห้านะครับองค์นี้หนึ่งห้า ใหญ่กว่ากันอยู่ ครับ อ้าวครับ คราวนี้มาดูครับนอกจากนี้มันยังเห็น ลักษณะการฝังพลอยนะครับนี่ครับยังมีชุดที่เป็นพลอยหลังองค์เดียวแล้วนี่นะเอ้ยปั๊ม ไม่ใช่ปั๊มซ้ำนะครับนะ นี่ฟอนต์พวกนี้นะครับผมนี่ หลวงปู่ทิมขอดกัวกลมๆยังมีพลอยด้วย เนี่ยมันมีพลอยแบบนี้ก็เลยทำให้หลายคน คิดว่าเขา เขาจะถอยลงไปแต่ดูแล้วนะครับนะเพราะว่าหนึ่งห้ามาถึงนี้ก็มีเหมือนกันนะครับฝังพลอยโรยพลอยอยู่ในพระผงเจริญพรในพระปิดตาอะไรก็มีเหมือนกันนะครับ นี่ครับน้ำว่านแล้วก็น้ำมันทาบล็อกจะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่ปั๊มซ้ำครับแต่เป็นบล็อกเดียวกันครับอักขระยันต์ตัวเดียวกัน ครับและนอกจากนี้ยังมีแบบที่ฝังพิเศษด้วยนะครับนี่ฟอนต์เดียวกันนะครับพิมพ์เดียวกันนะครับวัดละหารไร่ นี่ครับฝังขุนแผนเล็กนะครับผม ฝังขุนแผนเล็กนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อฝังขุนแผนเล็กมันก็เลยบอกให้เราเห็นว่าเออนี่ขุนแผนเล็กพิมพ์พิมพ์หนึ่งห้านะครับนะ ถ้ามันเป็นพิมพ์โบราณอันนั้นนี่มันจะไปอีกแบบหนึ่งอันนี้เป็นพิมพ์หนึ่งห้านะครับนะขุนแผนเล็กนี่เป็นพิมพ์หนึ่งห้า ครับ เพราะฉะนั้นก็ตามนี้เลยนะครับอันนี้เป็นมุมมองของแอดมินนะครับเราดูตามสภาพกายภาพของ องค์พระองค์นี้สวยนะครับดูวรรณะครับ อันนี้ไม่ใช่ปั๊มซ้ำครับองค์เดียวๆครับนี่ครับ สวยงามนะ อักขระหนาๆแน่นๆแบบนี้เอามานี่องค์นึงอีกองค์นึงนี่ครับ วัดละหารไร่ถูกครับ ใหญ่ๆนี้ วันนี้ถือโอกาสเอามาแชร์เอามาแลกเปลี่ยนกันเด้อนะทุกคนนะ ฝังกด เลยนะครับนี่ จนกระทั่งมีมวลสารมาหุ้มเต็มไปหมดเลยนะครับผมอันนี้ ให้เห็นเป็นธรรมชาติ อีกแบบหนึ่งครับทุกคน นี่เลยนะครับ นี่ด้านหน้าครับ บางองค์ขึ้นไขสวยนะครับ ขึ้นไขสวย ส่วนด้านหน้าโดนการสัมผัสเขาก็จะถลอกลอกออกมาบ้างเนี่ยอย่างเช่นอันเนี้ยวันหน้าเขาก็จะเปลี่ยนเพราะโดนจับแบบเนี้ย ที่เห็นขาวๆเนี่ยครับ อ่ะดูใกล้ๆสินี่ครับ ยังไม่เห็นกระยาศาสตร์นะ ผมยังไม่เห็นกระยาศาสตร์ที่ชัดเจนเหมือนกับหนึ่งห้านะครับทุกคน อ่ะ ไปดูสององค์แล้ว เป็นขุนแผนหนึ่งห้าเล็กขุนแผนเล็กนะครับอ่ะดูสักองค์นึงเนี่ยขุนแผนเล็กนะครับ องค์หนึ่ง เนี่ยขุนแผนหนึ่งห้านะครับ นี่ครับวัดละหารไร่ตัวใหญ่ๆเป้งๆอักขระเลขยันต์หนาๆแบบนี้ สวยบ้างคมชัดบ้างหลุดๆบ้างนี่ครับหลุดๆไปบ้างก็ตามกาลเวลาเนาะนี่ครับ โดนแทะก็มีมีเลยนะครับโดนพวกเออแมลงแทะหนูแทะก็ยังมีเลยบางองค์นะครับอันนี้ก็คัดมาเท่าที่นั่นแล้วนะครับหนาบางต่างกันนะครับนี่หนาบางต่างกันนะครับทุกคน เอ้าประมาณนี้นะครับนอกจากนี้ยังมีนี่นี่ครับบล็อกของเขา หน้าเขาตัวนี้เลยนะครับหน้าเขา ครับด้านหลังครับ มีมวลสารจะต่างกันมาจะ ก็จะเป็นให้เห็นแบบนี้คนละวรรณะแบบนี้นะครับแต่ตัวยันตัวเดียวกันนะครับยันตัวเดียวกัน อ่ะแอดมินจะขยายอีกรอบหนึ่งนะครับเอาใช้เวลาประมาณหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ส่งความ สุขความปรารถนาดีไปถึงกันนะครับนะลงมาในช่วงค่ำๆหน่อยนะครับ พรุ่งนี้ก็ลุยงานกันต่อเนาะ ครับ หวังว่าคงจะมีประโยชน์มีสาระบ้างไม่มากก็น้อยละ นะครับทุกท่านทุกคน นะครับทางรอดต้องศึกษาเอาดูไปครับดูไปครับอันนี้มีพลอยครับ องค์นะนะใหญ่ๆครับอันนี้วันนะหนึ่งครับ ไม่รู้กระจายไปอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ ใครมีก็เอามาโชว์นะครับนะอันนี้ก็เท่าที่มีก็มีแค่นี้แหละแอดมินหมดก็แบ่งกันไปแล้วก็จะมีอีกชุดหนึ่งนะครับที่มวลสารจะเป็นกลุ่มนี้นะ นี่จะเป็นกลุ่มนี้นะครับมวลสารจะเป็นกลุ่มนี้แล้วก็หลังจะเป็นต่างหากแต่ว่า จะเป็นอีกวาระหนึ่งก่อน ก่อนหนึ่งห้านะครับชุดนั้นก็น่าเก็บนะชุดนั้นก็น่าเก็บครับ พอหนึ่งห้าคนก็เก็บเยอะแล้วเนาะหนึ่งห้าเนาะ ด้วยความสวยเขามีเสน่ห์เขาแล้วก็มีหลายเนื้อให้ให้ให้เลือกครับ เนื้อเขียวเนื้อขาวเนื้อเหลืองเนื้อดำเนื้อแดง ชมพูว่ากันไป อ่าครับเอาดูกันช่ำๆเลยนะครับนะวันหยุดนะครับ ดูกันช่ำๆเลยนะครับ ฝนเพิ่งซาซาลงไปนะครับยังไม่หยุดดีเท่าไหร่ ยังตกอยู่ยังตกอยู่แต่เบาๆลงไปละแต่ลมนี่ดี ลมมาครับวันนี้อำเภอเพ็ญอุดรธานี ครับ เอาเอาขุนแผน ผงพลายกุมาร นะครับวาระ หนึ่งห้าไปหาหนึ่งหกนี้นะครับหลายท่านอาจจะย้อนมาถึงหนึ่งสี่ หนึ่งสามว่ากันไปนะครับนะแต่ดูด้วยองค์ประกอบต่างๆก็ ทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะครับนะ ใครความเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันมานะครับยินดีอย่างยิ่งนะครับ กรณีศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับท่านก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ อย่ามาเชื่อแอดมินทั้งหมดนะ อย่างที่บอกนะครับให้เวลาอีกห้าปีน่าจะจบแล้วนะครับสำหรับมงคลหลวงปู่ทิม นะครับในส่วนของพิมพ์ก็ดีวาระการสร้างก็ดีน่าจะเป็น องค์ความรู้คงจะไม่ไปขุดขุดเจอหรอกมั้งเพราะพระหลวงปู่ทิมมันไม่มีพระกรุ ที่ฝังกันอยู่ในดินอะไรลึกๆขนาดนั้นนะครับมีแต่ฝังในมีแต่บรรจุนะครับบรรจุในหม้อบรรจุในจีวรบรรจุในหีบบรรจุในหีบไม้หีบเหล็กอะไรต่างๆประมาณนั้นในโหล ในขวดโหล อืมตามนั้นนะครับในหม้อนะครับ เท่านั้นเองนะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ยี่สิบกว่านาทีนะ บุญรักษาเด้อทุกท่านทุกคนที่เห็นประกันใดคอมเมนต์ได้เลยเนาะขอบพระคุณทุกท่านที่ ยังติดตามกันอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยเด้อนะครับเพื่อให้ช่องยัง คงดำรงอยู่ได้นะคงอยู่ได้อยู่เราไม่มีสปอนเซอร์หรอกครับไม่ได้สปอนเซอร์หรอกเออไม่ได้ค่าอะไรกับเขาหรอกนะครับเราทำด้วยใจรักนะครับด้วยความเคารพศรัทธาในพ่อแม่ครูอาจารย์ โดยพ่อหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ เทพเจ้าแห่งบูรพาทิศนะครับไม่ผิดหวังครับท่านไม่เคยทิ้งลูกศิษย์นะทุกคนนะขอบพระคุณนะครับบุญรักษาบารมีหลวงปู่ทิมคุ้มครองเฮงๆรวยๆนะครับใกล้จะถึงแล้วนะครับวัน ที่หนึ่งแห่งชาติ โอเคครับผมไปแล้วครับขอบพระคุณมากมายสะออนอุดร TV ครับสวัสดีครับ